อ่ะล้างเลย อ่ะ อ่ะ วาง ตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้ ตั้งไว้เออ
คนก็ เหมือนลอยกระทงเลย
อืม
น้ำเหลือง เนี่ยทำไมน้ำเหลืองจัง น้ำเหลืองจังเนี่ย
อืม
น้ำเหลืองจัง
ล้างเลย
แม่วางตรงไหนครับ
เอาวางข้างๆอืม
เดี๋ยวก่อน
ลงมา อืม
สะอาด
อืมสะอาดแล้ว
สตอย ใช่
อืม
เหลืองเฉย วางตรงไหนครับแม่
วางไว้เลย วางไว้ตรงจานครับ
ตรงนี้เหรอ วางไป วาง ตั้งจับ แก้วกิน กิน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  นี่ตัวกระเด็นใส่น้ำก้อนหน่อย เอาเท้ากระเด็นกระโชย ใครจะช่วยเอาน้ำใส่รองเท้านะ ไม่อยากเอาน้ำใส่รองเท้านะ
ครับ โดนรองเท้าไม่ได้ เปียกก็เช็ดก็ได้รองเท้า ทำไม่เสร็จนะ ผมไม่เสร็จเลยล้างโซนเสร็จแล้ว
ยัง ไม่เสร็จเลย เราต้องเอาน้ำออกเองนี่
ครับ อ่ะรีบล้างรีบล้างใกล้เสร็จยัง ใกล้จะเสร็จแล้ว
เฮ้ยยัง
เอาล้างหรือยังโดนน้ำเดี๋ยวไหม เออล้างน้ำก่อน เอาวางไว้ตรงจานก็ได้ ถูด้วย เอาวางไว้ตรงจานเนี่ย โอเคแล้วแต่จะวาง
แล้วก็ล้างนี่ด้วย
ใกล้จะหมดแล้วลูก
ทำไมนะ โดนหัวแล้ว
<laughs> จะเสร็จแล้วเหลือเขียนเนี่ย